ลาชื่อเล่นว่าพิมมี่ค่ะ รู้จักกันในนามว่าพิมมี่ศรีอีสาน USA เนาะค่ะ เป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ แต่งงานกับสามีชาวอเมริกันย้ายมาอยู่ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย เข้าปีที่ แปด ที่ เก้า แล้วจ้าบ่คิดบ่ฝันว่ามื้อหนึ่งสิได้มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน
จ้า
ชีวิตในชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียเนาะค่ะ โชคดีหลายค่ะที่มีสภาพแวดล้อมนะคะคล้ายๆกันคือจั่งอีสานบ้านเฮา เนื่องจากน้องพิมมี่ก็เติบใหญ่มากับลูกชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะ ประวัติการศึกษาจบจากมหาลัยอุบลค่ะพี่น้องค่ะ เคยเป็นพนักงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยเนาะจ้าหลายปีก่อนที่สิย้ายนะคะ มาอยู่ประเทศอเมริกาจ้า จนพี่ๆหลายคนทักว่าจะแม่นเจ้ามาอยู่ถูกหม้องคักเนาะว่าซั่นนะคะ
จ้า
เพราะว่านิสัยส่วนโตก็เป็นคนที่มักเข้าป่าหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้าหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้ล่ะค่ะ ฤดูกาลเก็บหน่อไม้สดๆนะคะ อยู่ในอเมริกากะสิมีปีละเทื่อจ้ะเป็นช่วงของเดือนพฤษภาคมของทุกปีเนาะค่ะสำหรับรสชาติหน่อไม้อยู่นี่บ่ขมจ้ะพี่น้องค่ะออกหวานแล้วก็กรอบ เนื้อหน่อไม้สิบางนะคะ การนำไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนะคะกะสิเฮ็ดได้บ่ดีปานใดเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเขาเละและก็เน่าง่ายจ้า แต่ว่าน้องพิมมี่ก็มีสูตรหน่อไม้ส้มสามมื้ออยู่เด้อค่ะ
จ้า
ลองเลื่อนไปเบิ่งวิดีโอย้อนหลังได้จ้า เพื่อสิเป็นประโยชน์กับพี่ๆในต่างแดนเนาะค่ะ เว้าสู่ฟังนำเสนอให้เห็นค่ะว่าโดยเรื่องการเก็บผักป่าเก็บหน่อไม้ป่าอยู่ในต่างแดนเนาะจ้า
ค่ะ
บางเคสบางกรณีมีถึงฮอดสถานีตำรวจ มีขึ้นฮอดศาลพู้นเด้จ้า เรื่องแบบนี้ต้องระมัดระวัง และก็ต้องหาความรู้ใส่โตเจ้าของนำเพื่อความปลอดภัยเนาะป่าแต่ละป่าบ่ว่าสิเป็นป่าเห็ดป่าหน่อไม้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าผักป่าต่างๆเนาะจ้ามีพื้นที่มีเจ้าของทั้งหมดเด้อค่ะ ดังนั้นแล้วเพื่อความสบายใจของเฮานะคะ และก็ถูกต้องนำเนาะจ้าเฮาต้องทำการขออนุญาตเจ้าของที่ซะก่อนค่ะ เพื่อที่สิเข้าไปในพื้นที่ของเขาได้เนาะจ้าเหตุเกิดขึ้นก็คือต่างชาตินะคะ คนไทยอยู่ในต่างแดนเฮานี่ล่ะจ้าไปเก็บหน่อไม้จ้ะพี่น้องคะอยู่ในพื้นที่ของฝรั่งที่บ่ได้รับการอนุญาตเนาะค่ะ ปรากฏว่านะคะเรื่องถึงสถานีตำรวจ เรื่องถึงศาลพู้นเด้อจ้าบ่แม่นเรื่องเล่นๆเนาะค่ะ ดังนั้นแล้วฝากพี่ฝากน้องเอื้อยอ้ายเฮานะคะ อยู่ในต่างแดนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะจ้ากะระมัดระวังนะคะ เพื่อความปลอดภัยขออนุญาตเจ้าของที่เขาก่อนเนาะจ้า นอกจากสิหาหน่อไม้สดๆแล้วนะคะน้องพิมมี่ก็ยังได้ทำการเลี้ยงไก่นำเนาะจ้าเลี้ยงไก่แล้วก็เก็บไข่ไก่สดๆแบบนี้ละจ้าไข่ไก่ออร์แกนิกจากฟาร์มของเฮานำเนาะค่ะ ส่วนผักก็อยู่หลังบ้านนะคะ ผักปลอดสารพิษบ่อึดบ่อยากแนวกินอีหลีจ้า สรุปภาพโดยรวมแล้วเนาะค่ะน้องพิมมี่ก็ถือว่าโชคดีหลายค่ะที่ได้มาอาศัยอยู่ในชนบทอเมริกา ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แบบนี้เนาะจ้าบวกกับตัวเจ้าของเองนะคะ ที่มักหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั่นก็คือคำว่าความสุขนั่นเองจ้า ยังมีอีกหลากหลายบรรยากาศนะคะบ่ว่าสิเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าหิมะตกเนาะจ้าจั่งใดกะกดติดตามไว้นะคะ เป็นกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอนำกันโดนๆเนาะจ้า คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อจ้าฮักๆสุขุสุคนจ้า สวัสดีค่ะ